สวัสดีค่ะจ๋าและ Travel หนึ่งร้อยเอ็ด บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยว ทริปนี้จ๋าจะพาออกเดินทางไปที่บ้านเกวตอำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่าน
อากาศดีมากเลย หลังฝนตกแล้วคือเย็นเลยอะน้ำตกลับๆกับเส้นทางแดง
นอนโฮมสเตย์บนดอยสูง สัมผัสธรรมชาติที่เขียวขจี กินอาหารท่ามกลางหุบเขาที่อากาศเย็นสบาย และวิวเขาที่กว้างไกลสุดสายตา พวกเราพักโฮมสเตย์ที่มีชื่อว่าบ้านสวนน้านี
จะเลยอ่าเลยหมู่บ้าน
น้านีบอกว่าถ้าเอารถเก๋งมาแนะนำใช้รถรับส่ง และตอนนี้พวกเราก็อยู่ในรถน้านีแล้วค่ะ
ๆกันค่ะ อุ้ยตกไหม นี่วันนี้น้านีมารับ
ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็อยู่ที่สกาดเนาะดอยสกาดถ้าจะไปบ้านเกวตนี่ประมาณกี่กิโลอะคะ
อืมครับหมู่บ้านสกาดครับ จากนี้เข้าไปประมาณแปดกิโลครับ
อ่าแต่แปดกิโลนี่กี่นาทีคะ
ไม่เกินยี่สิบห้านาทีครับประมาณ
อ่า อย่างที่นี่เปิดกี่ปีแล้วอะคะ
ของเราเปิดปีหกห้าครับ
หกห้า ปีนี้ปีที่สาม
แต่ก่อนก็ทำงานอยู่กรุงเทพเหมือนกัน
โอ
ก็หนีช่วงโควิดกลับมาอยู่บ้าน
้ ก็คือโฮมสเตย์นี้
ใช่ครับ
มาตอนโควิดเลย
น่าจะไปสวนไปไล่กันครับช่วงนี้
อ๋อ เป็นดอยสกาดดี พี่บอกโหดสุดเลยค่ะ
เนินนี่แหละโหดสุด
เกาะกันนะ
บอกกันแน่น
เอียงอ้าวเอียงแล้วหนึ่ง คิดไปแล้วอ่ะ
ที่พักเหมือนกันนะ
อ่า
เป็น ของบ้านพี่สาย
รับรับส่ง
วันไหนรับนกกล้าก็
ค่ะ อันนี้รับลูกค้าเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้
รับลูกค้าเหมือนกัน
และตอนนี้เราก็มาถึงบ้านสวนน้านีแล้วค่ะ
ขนมปังขนมปังหมูปิ้งอันนี้หมูปิ้งไปแล้วขนมปังพาเข้าบ้านหน่อย นี่มีพนักงานต้อนรับสองตัว หมูปิ้ง
ชั้นบนเลยครับ
ขนมปัง โอ้โห หิวเลย เจอสองตัวนี้ พนักงานต้อนรับค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันบ้านเราหลังนี้นะคะ นี่ ให้ดู วิวกันก่อน บ้านพักของเรา โอ้โห โอ้แล้วนี่คือบ้านของเรานะคะ หลังใหญ่เชียวอย่างที่บอก เพราะว่าจริงๆเขาพักกันได้หลายคนนะ แต่วันนี้เราก็มากันสองคนก็
หมอหลังเลย
เหมาไปเลย
ไปเลย
<laughs> น่ารักมาก
นี่นะครับห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ค่ะ โอเค อันนี้ห้องพักของเราห้องนี้ แล้วก็ห้องน้ำ นี่ โอ้
หน้าต่างเปิดได้นะ หน้า
อ่าหน้าต่างห้องน้ำ
หน้าอืม ใช่
เดี๋ยวลองดู หน้าต่างห้องน้ำ โอ้ อย่างนี้นี่เอง นี่ทุกคนจะให้ดูห้องน้ำ เป็นการ เข้าห้องน้ำที่ วิวสวย อลังการมากๆ อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนครับ
ค่ะ
เปิดครับ
พามาดูห้องนอนของเราในวันนี้นะคะ เรานอนห้องนี้เลย โอ้โห กว้างขวางนะเนี่ย สะอาดสะอ้านก็ที่นี่มีไฟฟ้านะคะ นี่เขาเตรียมพัดลมอะไรมาให้เราด้วย ก็อย่างที่บอกไปบ้านนี้เป็นบ้านแฝดนะคะ เขามีอีกห้องหนึ่ง จริงๆนอนได้หลายคน แต่วันนี้เราก็เหมากันไปสองคน
ทำไมอ่ะ
กำลังนั่ง ห้องเข้าห้องน้ำอยู่ป่ะ ไปดูระเบียงหน้าบ้านกัน นี่ โอ้โห พร้อมกับวิวเขาล้อมรอบเรา สามร้อยหกสิบองศา โอ้ สบายอ่ะ เนี่ยก็คือที่พักของเรานะคะ จะอยู่ปากทางเข้าบ้านเกวตเนาะ พอเห็นป้ายหมู่บ้านบ้านเกวตก็คือถึงบ้านสวนน้านีเลย ถ้าเราจะเดินเข้าไปที่บ้านเกวตก็อีกประมาณ หกร้อย เมตร หมู่บ้านบนดอยลูกนู้นก็คือดอยสกาดนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ฝนเริ่มซาแล้ว เมื่อกี้ฝนตกนะคะ โอ้โห ตกมาแล้วก็ไปละ ผ่านไป เดี๋ยวเราว่าจะไปเดินเล่นกันในหมู่บ้านบ้านเกวตนะ แต่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซน นั่งเล่นนะคะ ของบ้านพักของเรา เนี่ยเขาก็จะมีบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นหลังนู้น วันนี้ก็มีคนพักอยู่เหมือนกัน
หลังนู้นราคาเท่ากันไหม
ถ้าหลังนู้นก็จะพักได้สองคน มีห้องเดียว คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ รวมอาหารเย็น อาหารเช้า ของเราเนี่ย อย่างที่บอกเป็นบ้านแฝด มีสองห้อง จริงๆนอนได้แบบ สี่ถึงหก คนอะไรเลย เรามาสองคนก็เลยอยู่ที่คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมอาหารเช้ากับอาหารเย็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นในหมู่บ้านกัน เขาบอกว่าประมาณ หกร้อย เมตรนะคะ จะไปถึงบ้านเกวต
อากาศดีเนาะ
อากาศดีมากเลย หลังฝนตกแล้วคือเย็นเลยอะ
คือแบบเขียวชอุ่มมากอะ
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันก็ระวังลื่นนะ ขี่ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้
<laughs> กำลังลื่นๆเลยเนี่ยหลังฝนตก
ค่อยขับเอานะ ยังไง
โอเคค่ะ คันไหนคะ
เอ่อเวฟ สีน้ำเงินไฟเอานะ
<laughs> ได้แต่ค่อยๆเอานะ หมายความว่ายังไง
เห็นว่าฝนตกเมื่อกี้อืมกลัวมันจะลื่น
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆขับ
แต่น่าจะ
ค่อยๆ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ไปกันค่ะ โชเฟอร์ของเรา นี่ สตาร์ทเลยจ้า อ่า ไปกันค่ะ ตัดสินใจเดินลงมารอ ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างลื่นนะคะ เรา ออกมาหลังฝนตกอ่ะ อืม
โอ้ยเอ้ยเส้นทาง
คือทางมันแบบเป็นหินแล้วเนาะ ถ้าไม่ไหวก็คือจอดนะคะ เดินนะคะ
เออ เราเดินดีกว่าไหม
เดินดีกว่าไหม <laughs> เดินอาจจะถึงก่อน สรุปว่า เราจอดมอไซค์ไว้แถวนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวเราเดินค่ะ เดี๋ยวให้ปัดเอามอไซค์ไปคืน ปัดกำลังขี่มอไซค์เอาไปคืน น้านีนะคะ โอ้ คือทางมันค่อนข้างแบบขับยากนิดนึงอะ มันก็ลื่นด้วยอะ เนี่ยดู จะให้ดูทาง แล้วฝนเพิ่งแบบหยุดตกมันก็จะแบบ ลื่นๆหน่อย มีดินแบบแดงๆ แล้วก็หินแบบนี้เลยนะคะ แล้วข้างหน้าแบบมี สวนแบบชันๆด้วยค่ะ ก็เลย เปลี่ยนใจแล้วกัน แค่ลงมาตรงเมื่อกี้ ดูรองเท้า <laughs> ลงมาจากบ้านไม่ถึง ห้าสิบเมตร
เดินดีกว่า
ใช่
เราเคยมาเมื่อสองปีก่อนร่องยังไม่ลึกเท่านี้เลยเนาะ
ใช่ แล้วเคยมาเที่ยวบ้านเกวตตอนนั้นก็ สองปีที่แล้วนะคะ แต่เส้นทางก็แบบ เราน่าจะมาช่วงต้นฝนน่ะ คือฝนมันยังเพิ่งลงแล้วมันก็เป็นร่องแบบลึกๆแบบนี้เลย
จริงๆเราเอาโดรนบินไปดูก็ได้นะ
ไม่ต้องเดินมาใช่ไหม
อืม
<laughs> ชาวบ้าน ขี่มอเตอร์ไซค์ อุ้ยอันนี้ขนอะไรด้วย เราหลบให้เขาก่อน <laughs> สวัสดีค่ะโอ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ยต้นกล้วยเหรอโอ
กล้วยกล้วยป่าแล้วไป้ปลูกต้น
ขนกันแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหม แล้วทำไมเมื่อกี้เรา ขี่มอไซค์ไม่ชิวเหมือนเขาแบบนี้ เขาชิลมากขนาดแบบขนต้นกล้วยมาด้วย โอ้โห รถรถ ระวัง เสียวเสียว อ้าวรถคุ้นๆ <laughs> รถคันนี้คุ้นๆน่ะ
ไปเดี๋ยวไปส่ง
<laughs> อ๋อเดี๋ยวไปส่ง
แต่ว่าจะไปมอไซค์มันลื่น
<laughs> ก็ว่าคันนี้คุ้นๆอ๋อ ไป
เดี๋ยวจะพาไปน้ำตกข้างล่างไป
โอ้จะพาไปน้ำตกอ่ะโอเคไปเอาขึ้นเลยจ้า <laughs> แต่ก็ว่าหันมาคันนี้คุ้นๆนะเราไป น้ำตกละกันเห็นเราขี่มอเตอร์ไซค์เราไม่รอด อ้าวเดินอยู่ดีๆได้นั่งรถสบายๆเลยอ่ะ น้ำตกลับๆกับเส้นทางแดงๆ เกาะเป็นตุ๊กแก โอ้โห
อันนี้ก็ที่พักเหมือนกันอันนี้เป็นบ้านเพื่อน
เส้นทาง อ๋อ ชื่อเหมือนกันไหมคะหรือว่าคนละชื่อ
จริงๆอ่ะไอ้แม่น้ำฝั่งเนี้ยมันจะมีอีกชื่อหนึ่งครับคือห้วยสตูล
ห้วยสตูล
ใช่ฝั่งนู้นมันจะเป็นน้ำกร
น้ำกร
แต่มารวมกันแล้วเรียก ชื่อเดียวคือ
เป็นน้ำกร
น้ำกร
ไปเดี๋ยวเราแวะ เซเว่นหมู่บ้านกันก่อนแวะซื้อของเอาลืมเปิด <laughs> ลืมเปิดให้ปัดด้วยค่ะ นี่มาถึง สวัสดีค่ะ โอ้เด็กๆน่ารักเวลาแบบ เจอ เด็กๆก็จะสวัสดีทักทายนะคะน่ารักมากนี่อันนี้เซเว่น บ้านเกวต เนี่ยทางดี ทางดีมีเซเว่นของจริงไหม นี่น้องๆสวัสดีสวัสดีค่ะ น่ารักจังโอ้ มันฝรั่งทอดแคบหมูไหมแคบหมูสบู่แชมพูของใช้นะคะ มีขนมอยู่ด้านนี้ นี่ข้าวแตนทำไมข้าวแตนเขาใหญ่จัง นี่ เอามาฝากแม่ <laughs> ค่ะ ครับ นี่อยู่ชั้นอะไรกันล่ะคะ
ปหกครับ
ปหกแล้ว
ปสามครับ
ปสาม
ปห้าครับ
ปห้าแล้วอย่างที่บ้านเกวตนี่มีถึงปอะไรอะคะ
ปหกครับ
อ้าวถ้าแบบนี้ต้องไปเรียนที่ไหนต่อ
อยากไปเรียนในเมืองครับ
อ้าวที่ปัวเหรอหรือว่าที่ไหน
ใช่ครับที่เชียงกลาง
เชียงกลางอยู่ตรงไหนอะคะ
ฝั่งนี้เลยครับ
ฝั่งนี้อ่า
ใช่ครับทางทางที่ที่บอกไปเมื่อกี้
ทางที่เราไปเมื่อกี้โอ้โหถ้าอย่างนี้ก็ไปกลับใช้เวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
ส่วนมากจะไปเอ่อนอนหอพักที่หอใช่ครับ
อ่าเป็นแบบโรงเรียนแบบกินนอนอะไรอย่างนี้อื
ใช่กินนอนอยู่ที่โรงเรียนเลย
ม เพราะว่าที่นี่มีถึงปหกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บ้านเกวตตั้งอยู่ในอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านค่ะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆของชาวไทยภูเขาเผ่าลัวะที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและขุนเขา การเดินทางมาที่นี่สามารถมาได้สองเส้นทางค่ะ คือมาจากทางอำเภอเชียงกลางหรือทางอำเภอปัวก็ได้ จากโฮมสเตย์ของพวกเราสามารถมองเห็นวิวเขากว้างไกลสุดสายตาเลยค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นน้านีและพี่เตยเตรียมอาหารเย็นมาให้พวกเราแล้วค่ะ
นี่เมนูอาหารเย็นเรามาแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็พี่นีเนาะกับแฟนเอามาเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยหอมเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างนี่เริ่มจาก เมนูนี้นะคะลาบหมูคั่ว แกงจืด ไก่ทอด ผัดผัก แล้วก็นี่เลยค่ะเซตน้ำพริกอ่องนะคะก็เป็นแบบ อาหารเหนือเนาะพื้นเมืองตามมาด้วยมะม่วง น่ากินทุกอย่างเลยอะ ให้เราก็หิวแล้วใช่ไหมสิ ไป กินเลยไหม บรรยากาศดีมากอารมณ์แบบ เย็นสบาย ลิ้นจี่จากสวนสดๆเพราะว่าเด็ดตอนนี้โอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้สิ ถ้ามาอาทิตย์ก่อนเยอะเลยครับ
เนี่ย ข้างหลังนี่เป็นต้นลิ้นจี่หมดเลยนะคะ
ดีหมดเลย
สดๆเลยเพราะว่าเนี่ยดูเด็ดตอนนี้เลยแล้วก็เอามาให้เราเลยลิ้นจี่ฮงฮวยจากบ้านเกวต
เรื่องราวของวันใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น ส่วนเรื่องราวของวันเก่าจะถูกเก็บไว้
อากาศดีมาก โน่นโน่นโน่นให้ดู ตรงนู้นมีหมอกด้วย กำลังแบบฟูๆขึ้นมาเนาะ น่าจะมาจากแม่น้ำนะตรงนี้ ส่วนตรงร่องเขาตรงนู้นนะคะ ไกลๆตรงนั้นคือเมืองเชียงกลาง อ่า ให้ปัดซูมไป โอ้โห
เอาเมืองเลยเหรอ
<laughs> เอาหมอกไม่พอจะเอาเมืองเชียงกลางด้วย นั่นแหละ ตรงหุบร่องเขาตรงนั้นแหละ นั่นคือเมือง ตัวเมืองอำเภอเชียงกลางนะคะ
และนี่คือเรื่องราวของทริปบ้านเกวต ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ